บัดถาม บัดถามหลายคนแล้วต้องมีบัตรกรมแรงงานแม่นบ่
บ่ได้ถามไผเลยข่อยไปเฮ็ดเวียกแล้วเออเอ้ยข่อยนี่ข่อยก็คือบ่ฮู้เมื่อ
ก็ ลง ลงก็น้ำตาลก็
เพิ่นอยู่นี่บ่
ก็ไปสมัครก็
เออ
โดยโดย
โอ้ยสบายดีเด้
มาถามหา
สบาย
อ
เอ
ดี
สบาย
หาก็เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะสาวแววตามาแต่เพิ่นทันได้มาพี่น้องเอ้ย
อ อ่าอ่าอ่า
โดย
เอาอันตอนเจ้าไปเฮ็ดโรงงานน้ำนี่เพิ่นบ่ได้ว่าได้บ่จ๊ะ
เอ้าบ่ว่าได้ชุกข่อยจากมาแล้วก็อันนี้แหละ
อืม
ก็เราไปรักทำ
ไปเฮ็ดไปได้สิบสองมื้อแล้วเราก็ว่าว่า
ไปรักทำ
จะมีบ่บัตรกรมแรงงานมันแล้วว่าตำรวจ
อืม
บอแล้วก็บอก
นำมาหาถามเขาว่าเอ้า คือคนไทยว่าไปส่งน้ำเขาก็ให้รู้จักเลย
อ๋อแบบ
อืม
แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าภาษาไทยเนาะ
เออเขาให้เห็นเลย แม่นไปส่งน้ำเราก็บ่ได้เว้าลาวเป็น
อืมถ้าว่าเพิ่นเว้าภาษาลาวเราเพิ่นจะบ่อัน
อืม
แม่นเพิ่นก็บ่สงสัยอันนี้ละพาดอยู่ว่าบ่เป็นเลย
สงสัย เออ
อืม
ถ้าว่าเราเว้าแบบ
ก็คนลาว
แบบเว้าอีสานนี่แบบ
เออแม่นเออ
สไตล์ลาวเรานี่เพิ่นก็สิบ่ค่อย
อื
เออบ่ค่อย
สงสัย
ม
สงสัย
อันนี้คือ
แล้วว่าบ่ว่าเอื้อยขอถามแน่ว่าเพิ่นน่ะมีครบมันบอกว่าโอ้ยแซงแล้วก็ยุบแล้วแหละ
เอ่
<laughs> มาแล้วเราก็ถามก่อนแล้วเราว่าโอ้ย
อ
มีใบเพียงนี้มีแต่บัตรเฉพาะโอ้ยแล้วว่า
อ่า
อันเพิ่นมาถามก่อนน่ะคอยจนยุบแล้วได้เราคอยเลยแก้ไปแล้วว่าเอ้ยว่าลูกหลานนี่แล้วเพิ่นมาเที่ยว
อืม
อ่า
แล้วเพิ่นน่ะมาแบกน้ำชอยว่าพี่ปีใหม่แล้วเพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นสิมึงเราฮะ
อ่า
อืม
เราก็บอกให้คอยหยุดโลด
เอ่อ
เลยจะว่าเอาเงินก็อย่าเลย
โย ของเจ้าเว้าหมู่นั้นของเจ้าบ่ได้เว้าเรื่องงานเกี่ยวบัตรบิดเนาะของเว้าว่าเงินน้อยมันบ่คุ้มเลยเลยอยากยาใช่ดอก
เออ เออมีแต่บัตรนั่นแหละ บัตรกรมแรงงานนั่น
อ่า อ่าโธ่เนาะ มาแล้วมาแล้ว คือใส่เซ็กซี่เถอะมื้อนี้ฮะ อ่าโธ่เนาะ สบายดีสบายดี อ่า ว้ายบ่ย่านขาดำบ่ หืม บ่เออเอ้าขอขออนุญาตเบิ่งหน่อยกว่าเฮ้ยได้เรียนหยังคือมันคักแท้นี่ เออเนาะจักว่า อ่ามายังก็อ่าวัดอ่าวัดระฆังบ่ อ่ามายังสมเด็จเนาะสมเด็จวัดอ่าระฆังนี่ห้วยดังเด้ช่วงนี้ อืม เอาเนาะสบายดีทั้งนี้
วัดวัดน้อยสามัคคีธรรม
โด ยโดย
เด้อ
อ่าห้วยบ่ต้ามีแต่วัดน้อยสามัคคีธรรมพี่น้องเอ้ยเนาะ
พระอาจารย์เด่นดวงแล้ว
อ่าโอ้ยเขียนเต็มข้ออัญะอยู่พี่น้องเนาะ บ่ว่าทั้งรถทั้งอันนี้ อ่า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลงมาแต่เฮือนน้องโมพี่น้องเนาะนั่นก็ขึ้นบ้านใหม่เฮือนงามเราพี่น้อง แล้วก็มา แวะนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นกระทั่งบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเฮือนน้องบุญทวีก็มีแนวสิมาถามเนาะอ่าตัวจริงเล่านี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดเนาะอ่าสาเหตุนู่นนี่นั่นพี่น้องเพราะว่าเห็นบ่าวต้าเอาคลิปลงไปว่านี่เห็น เอฟ ซี ก็มิ่นหลายเนาะอ่าผู้ใหญ่เว้าบ่มีสัจจะนู่นนี่นั่นหยุดช่วยเหลือเด้อว่าซั่นนู่นนี่นั่นหลายแนวบ่าวต้าก็จักสิตอบจังไดพี่น้องเอ้ยก็เอาเนาะก็มีแต่ว่าไปฟังเหตุผลของเราบางทีเราอาจจะเป็นคนไทยพี่น้องเนาะเราอาจจะเป็นคนไทยเรามาอยู่ลาวแล้วเราอาจจะอ่าไปเฮ็ดงานนู่นนี่นั่นแบบว่าจริงจังบ่ได้บ่หรือว่าเราต้องมีบัตรมีเบอร์อ่าแรงงานบ่หรือว่ามีบัตรกรมแรงงานมีหยังคือเฮาไปไทยนี่บ่หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้ก็บ่ต้าก็ยังบ่ได้ถามลาวหั้นนะ
อย่าจี อย่าจี จะจีไหม
ก็คือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นในคลิปที่เออจะจะไปขี่ประเทศนั่นน้องหรอกอ่าเห็นที่โอ้ล้มคุยกันในคลิปแหละอ่าเราว่าเราไปได้เนาะพี่น้องเนาะเราว่าเราไปได้เฮ็ดได้บ่มีปัญหาหยังเรามาถูกต้องตามกฎหมายเราว่าเนาะเพราะว่างานตรงนอกส่งน้ำอย่างน้ำนี่แล้วก็ไปไปเฮ็ดคือกันเฮ็ดนะเพราะว่าบ่าวต้าก็ถามอยู่เนาะอ่ามันบ่ได้ผิดหยังบ่ว่าซั่นอันนี้บ่าวต้าก็บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายบ่ได้อ่าหยังดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าบางทีอ่าคือบ่าวต้าว่าแน่เนาะคนไทยพี่น้องมาเราต้องมีบัตรอ่าเฮ็ดงมเฮ็ดงานอหย่างบ่หรือว่าเจ้ามาแบบใดไปแบบใดพี่น้องเอ้ยอ่าก็เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดงานเนาะเพิ่นให้บ่าวต้าหาให้ซี้นะบ่าวต้าก็หาให้อ่าแล้วก็ถ้าว่าเออเนาะเราบ่เฮ็ดบ่หยังก็บ่ติบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่าทางเจ้าของผู้เพิ่นว่าผู้เพิ่นท่าและพี่น้องเนาะเพิ่นก็เว้าบ่เพิ่นก็เว้าบ่ต้าอยู่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าว่าเว้ากันข้างแน่เด้อ่านัดกันวันวันพุธเนาะนัดกันวันพุธเพิ่นก็จัดแจงไว้ห้องไว้ของนู่นนี่นั่นให้แต่ว่าบ่ไปซี้นะแล้วเอาเนาะในเมื่อบ่ไปก็อย่าแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะเดี๋ยวจะไปถามเราก่อนเราอ่าจังใดเนาะแต่ว่าที่แน่ๆนี่ได้ยินเราว่าเราสิไปไทยซี้นะเราว่าเราสิไปไทยแล้วเราว่าอ่าคือว่าวันที่เท่าไรแหละสิไปไทยเนาะว่าตาบ่ทันฮู้ปะเดี๋ยวเข้าไปถามเรากันพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็บ่ได้เครียดบ่ได้ให้แล้วนะพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าแต่ละคนเนาะก็มีเหตุผลของไผของมันเราต้องถามเมืองราชก่อนนะบางทีห้วยเมื่อนอนคิดโอ้เนาะเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ลาวนี่เฮาต้องมีนั่นมีนี่ก็เว้าบ่แน่ได้เนาะไปไปฟังนำกันพี่น้องเนาะอ่าว่าจังได๋เฮ้ยเนาะเอาสบายดีน้องอ่าเว้าบ่อยู่สบายดีสิเว้าเบิ่งเว้าเบิ่งเว้าดังๆอันนี้ มาแต่โดนแล้วยังอายอยู่อุ้ยน้องสายฟ้าแลบ อืมอ่ะเฮ็ดเฮ็ดเบิ้งผู้นี้เฮ็ดเบิ้งสบายดีเฮ็ดเบิ้งไปไว้ไปไว้เฮ็ดเฮ็ดเบิ้ง
เฮ็ดบ่เช็ดหยังข่อยยับมายับมาข่อยตับหยิบพี่เราไปยับมานำข่อย
อ่าเฮ็ดเบิ้งเด้อนี่นะว่าอยู่เป็นน้องหวานเย็นเบิ่นี่โอ
เห็นบ่นี่ว่าตา
้ยฮะ เนี่ยน่ะ
ปีดแล้วนี่
ฮึ
สิปีดแล้วนี่
อุ้ย อุ้ยหมองหมองเนี่ยเนาะ ไปน้องแววตาไปน้ำบ่หรือว่าจังใดเนาะ อ่ามันแดดพี่น้องเลย
แต่ผู้เดียวนี่
เนาะ เอาค่ะอ่าผู้เดียวนี่เป็นไงผู้นี้ได้อนี่อ่ะ
อืม
โดยอ่าขอบใจเลย
ขอบใจหลายๆเด้อ
บอกให้เราเว้ายาวเราก็เว้าเป็นได้นี่
เนาะเพราะว่าเราเป็นคนไทยพี่น้องเนาะ
อ่าไป
คือฝั่งลาวเราไปทำงาน
อ่ามีแต่ผู้ได้พระเลยเนาะ
เริ่มเกลี้ยงแล้วน้องๆคนมานี่
อ่า
พวดก็เสือเช็ด
พระกะลี ป้าป้าอ่า พี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะแดด อืมแดดแท้แดดว่า โอ้โอ้หัวเราก็เห็ดแล้วแหละเนาะ ปูนก็ไว้เรียบร้อย สิบริอยู่แล้วเราอะ อืม ก็เดียวว่าลักก็เบิดนะปูนนี่เนาะ
เดี๋ยว
เอาไว้เรียบร้อยแล้ว พวกเฮ็ดแล้วแหละ
เราให้เรียบร้อยแล้วแล้วว่าสิไปบ้านนี้แน่
เลยนะสบายดีสบายดี
สบายดีแล้วก็คิดว่าบ่มีบัตรกรมแรงงานนะบ่าวตาไปก็จังหยกทั้งคนทั้งโต
เออเอานี่แหละว่าจะถามนะนี่แหละเนาะแบบว่ามันเป็นแบบไรเหตุผลของเราอ่ะ เพราะ
เหตุผลอันนี้แล้วเราคิดหูมืออ่ะอุ้ยแต่กี้ตอนให้เจ้าหาน่ะบ่ได้คิด
เออ
ตอนว่ามือสิไปน่ะบ่ได้คิดว่าเออ
บัตรนี่บัตรถาม บัตรถามหลายคนแล้วต้องมีบัตรกลุ่มแรงงานแม่นบ่
บ่ได้ถามไผเลยขอยไปเฮ็ดเวียกนะเออเอ้ยข่อยข่อยก็คือบ่ฮู้มือ
ก็ ลง ลงก็น้ำตาลก็
เพิ่นอยู่นี่บ่
ก็ไปสมัครก็
เออ
โดยโดย
ก็มาถามหา
โอ้ยสบายดีเด้
สบาย
เอ
อ
ดี
สบายดี
หาก็เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะสาวแววก็มาแต่เพิ่นทันได้มาพี่น้องเอ้ย
อ อ่าอ่าอ่า
โดย
เอาอันตอนเจ้าไปเฮ็ดโรงงานน้ำนี่เพิ่นบ่ได้ว่าได้บ่จ๊ะ
เอ้าบ่ว่าได้ทุกคนจากมาแล้วก็อันนี้แหละ
อืม
ก็เราไปรักทำ
ไปเฮ็ดไปได้สิบสองมื้อแล้วเราก็ว่าว่า
ไปรักทำ
จะมีบ่บัตรกรมแรงงานบ่แล้วว่า
บอ
อืม
ตำรวจนำมาหาถามเขาว่าเอ้า
แล้วก็บอก
คือคนไทยว่าไปส่งน้ำเขาก็ให้รู้จักเลย
อ๋อแบบ
อืม
แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าภาษาไทยเนาะ
เออเขาให้เห็นเลย แม่นไปส่งน้ำเราก็บ่ได้เว้าลาวเป็น
อืมถ้าว่าเพิ่
อืม
อืม
นเว้าภาษาลาวเราเพิ่นจะบ่อันสงสัย
แม่นเพิ่นก็บ่ชงใช้อันนี้
โดย
เออ
ละพาดโยว่าบ่เป็นเลย
อืม
อืม
ถ้าว่าเราเว้าแบบ
ก็คนลาว
แบบเว้าอีสานนี่แบบ
เออแม่นเออ
สไตล์ลาวเรานี่เพิ่นก็สิบ่ค่อย
อื
เออบ่ค่อย
สงสัย
ม
สงสัย
อันนี้คือ
แต่ว่าบ่ว่าเอื้อยขอถามแน่ว่าเพิ่นน่ะมีครบมันบอกว่าโอ้ยแซงแล้วก็ยุบแล้วแหละ
เอ่
<laughs> มาแล้วเราก็ถามก่อนแล้วเราว่ามีใบเพียงนี้มีแต่บัตรเฉพาะโอ้ยแล้วว่า
อ อ่า
อันเพิ่นมาถามก่อนน่ะคอยจนยุบแล้วได้เราคอยเลยแก้ไปแล้วว่าเอ้ยว่าลูกหลานนี่แล้วเพิ่นมาเที่ยว
อืม
อ่า
อืม
แล้วเพิ่นน่ะมาแบกน้ำชอยว่าพี่ปีใหม่แล้วเพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นสิมึงเราฮะ
อืม
อ่า
อืม
เราก็บอกให้คอยหยุดโลด
เอ่อ
ไม่จะว่าเอาเงินก็อย่าเลย
โย ของเจ้าเว้าหมู่นั้นของเจ้าบ่ได้เว้าเรื่องงานเกี่ยวบัตรบิดเนาะของเว้าว่าเงินหน่อยมันบ่คุ้มเลยเลยอยากยาใช่ดอก
เออ เออมีแต่บัตรนั่นแหละ บัตรกรมแรงงานนั่นบ่คุ้ม
เออ
ยกก็
ก็เลย
อืม
บ่ได้คือดูเมือแล้วเนาะว่าบัตรอันนี้นะก่อยก็
ก็จะคล้ายคือเราไปทำงานบ้านเพิ่นเนาะก็ต้อง
เออเออ
แม่น
โดย
มีบัตรแรงงาน
แม่นจำคือคนลาวนี่มันต้องมีบัตร เอ็ม โอ ยู พี่น้องเนาะมันจังไปได้
เออ
หาสรุปแล้วคนไทยเนาะมาอยู่ลาวก็ต้องมีบัตรกรมแรงงานพี่น้องเนาะจัง
แม่น
อืม
อ่ามาได้เนาะจังซั่นแล้วก็มาอยู่แบบเป็นผัวเป็นเมียนี่มันก็เว้าเรื่องอีกต่างหาก
โย
อ่ามาเฮ็ดงานนี่ก็เว้าอีกต่างหาก
เอามาก็ เออ
โดย
มาเห็นให้เห็นหน้าน่ะได้
อืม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 
แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปให้รับจ้างน่ะได้
อ่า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 
เพราะว่าเรา อ่าเป็นเจ้านายตัวเองเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นเออคันเอา
เรา
เอา
ไปเฮ็ด
อยู่บ้านเรา
ทำงานก็บ่ได้
อัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้เนาะเป็นความรู้อีก
โดย
อ่า
บางเทื่อเอฟ
อันหนึงเนาะ
ซี เพิ่นแบบว่ามีอ่าแฟนเป็นคนลาวเนาะมา
แม่
แม่น
อยากมาสร้างหลักปักฐานอยู่นี่เนาะ
แม่น
โดย
เออเออเออเอาดีดีดีพอดีเราได้ความรู้ร่วมกันพี่น้องเนาะแต่ว่าสิไปไทยเมื่อใดฉบับนี้
โดย
อ๋อมีแผนสิไปไทย
แล้วป้าว่าว่าสิฝากเงินมาให้ก็ยังบ่ฮู้
ไวๆนี่แหละเดี๋ยวดูก่อนเรา
อื
จัก
ส่ง
ม
ไวจักช้าแหละ
มาไวเออส่งมาไวก็ไปไว
อืมลงเอาไว้ไปไว้เนาะ
เพิ่นว่าว่าสิฝากเงินมาให้ว่า
เอาบ่อยู่เฮ็ดนาแล้วบ่จ้ะ
ทำ
ทำ
ทำมาแล้ว
อืม
เอ้าสิฮอดได้ได้เนี่ย
เออแหละเราก็ทำนาไว้ก่อนเราก็ไปหลัง
สิฮอดเลยเด้อ
อ๋อ
นานี่แหละ
อ๋อ
หลังดำนาเนาะ
โดย
อ่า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 
เดี๋ยวว่าเฮ็ดนาปะไว้
คันเพิ่นฝากมาให้เพิ่นฝากบ่ฝากมาให้แล้วก็บ่มีบ่ตาเอ้ยบ่ได้ไปคันบ่แล้วข้าวแล้วน้ำพุ่น
อืมแล้วก็บ่ได้ไปเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าเพิ่นผากมาก็ไป
แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็
เออฝากมาก็ได้ไปถ้ามดก็ไม่ฝากมาก็ไม่ได้ไป
จัก
เออ
บ่ได้ไปช่องความนี่แล้วบ่
อืม
อ่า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 
มีเงิน ยันว่าแล้วให้แล้วหน้าเขาตัดจ้างตัดเอาตัดเอาให้ได้เงินได้จังไปก็มีว่าบ่ได้มันบ่มีงานเฮ็ด
อ่าเอาพื้นย่านแต่ปูนเฮาแข็งบัดนี้เนาะ
แม่น ก็บ่มีเหล็กคันมีเหล็กยังว่าให้เราขอนี่ก็ไปโอ้
อืมว่าไม่มีเหล็กก็จะก่อ
ไปปกไว้นะหั่นก็เอาผ้ายางหนาๆนั่นปกไว้
ของอ้ายเราก็ว่าอยู่ถ้าว่าเพิ่นมาเฮ็ดก็เพิ่นอยากได้เหล็กมาก่อเฮือนก่อชานให้เอามาก่อนก็ได้เนาะ
แก่หอยแล้วนะ แม่ เออ
เพิ่นบ่ได้ว่า นู่นนี่นั่นเพิ่นให้เอามาโลดบ่อนที่จำเจ้าไปเฮ็ดงานน่ะเพราะเพิ่นขายเหล็กขายหยังอยู่แล้วสินะ
เออคอยประคิดว่ายันบัตรกรมแรงงานบ่มี
อ่าโยของหมู่นั้นชุมเจ้ามั่นใจก็ได้เนาะของบ่ได้เว้าเรื่องบัตรกรมเรื่องของงาน
โย่
เราก็เตรียมไว้หมดแล้วไฟพิวที่ยุมที่นอนหาจัดแจงไว้ให้
อ้าว
โทรบอกเราตอนเช้าหวายเราก็ลิ้วใส่ข่อยพี่แล้ว
อ้าว
บ่ว่าดอกเราว่าผู้ใหญ่เว้ากันข้างแน่เราว่าเจ้าคือว่าจังซี่เราว่า ว้ายเพิ่นก็บ่บอกเฮาคือกันว่า
เออกินเนี่ยฮะกิน
คอยก็บ่ได้คือถูกมืออันเยอะ
เรา
อืม
บ่มาถามกันแล้วว่า บ่มีบัตรกรมแรงงานบอกบ่ตานะแม่ว่าบ่ได้ไปว่า
อ่า
อืม
โยเนาะเราว่าคือบ่บอกอ้ายเราว่าจังสิบ่ได้นี่เราว่า
เคยเจออันที่ว่าไปเฮ็ดงานวัง ก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าเพิ่นถามเรื่องบัตร
แม่น
อืม
อ๋อ
ถามเลย
ให้มันต้องมี
เฮ้ยกินกิน
แม่น
ไปงมหอย
เออ
ทางอ้ายเพิ่นเพิ่นเว้าไทยเนาะ
ก่อนกะว่าเนี่ยนี่ก็เท่า
เออหอยก็มีตัวใหญ่ๆเนาะมึงนี่น้องเวตาหอยเพิ่นน่ะ
น้องบุญทวีเอาไปงมอยู่โรงงานน้ำตาล
อ้าอ้วนอีหลีเนาะ
เอออู
หมดแล้วเอาไป้ขายหมดเลยได้เงินแสนแปดว่านี่ไปกับน้องคอยนะ
ย โอ้หอยได้
มีตัวอ้วนอัน
เออ
ป้าแต่หอย
นี้
มื้ออื่นน่ะสิไปอีก
หอยเชบ่
บ่ห้อยโรงงานน้ำตาลน้องโรงงานน้ำตาลน้อง
เออ
อืม
ป๋อ
ลงไปงมกับบริเวณ
อ้วนเลย
มีแต่ตัวอ้วน
งมได้เบาตาหมุดเอานะ
ฮะ
เออ
หมุดงมเอาอะก็ขออนุญาตนะจะเอาที่นี่เท้าหาแล้วก็เห็นแล้วก็หมุดเอา
เลิกกะลีบ่เลิกกะลีบ่ เออ
เอาจักเลิกบ่เลิกแล้วน่ะเพียงข้อไปเอาไปแล้วมันบ่มี
บ่ กว้างบ่กว้างบ่
เอาช่วยเดียวกัน
โอ้ยก็กว้างอะไรน้องน่ะ
อืม
อืมเป็นน้องพายเนาะ
อันน่ะอันแม่เฒ่าอันนั้นเราไปขายเถื่อหนึ่งนะมือหนึ่งนะเราไปงมนะมดมือเราไปเถื่อหนึ่งได้สี่ห้าแสน
เอาเฮาก็เฮ็ดเอาแล้วนี่เจ้าโคตรนี่เจ้ากับลูกเจ้านี่ลงบ่ได้แต่ผู้น้อยนี่เจ้า
สองผัวเมีย เอาบ่ได้แล้วอันนี้พอดีแล้วไปหายใต้ดินน้ำอันนี้ชามสี่
น้ำนี่
เออนี่น้องผ้าแลบ
สามคน เพียงแอวเพียงข้อ
น้องผ้าแลบน้องบุญทวีแล้วก็อ้ายเพิ่นแล้วก็เจ้านี่สำบาย
สบาย
สำบายเลยซำนี่นะ
ก่อนนะมือนี่นะไปนะผู้นี้นั่นสิไปบุญทวีไปอันนี้นะให้อยู่สามคนนะ
อ่าไปโลดเฮ็ดจังไดมันสิได้เงินมาซื้อเหล็กเฮานี่โลดเพราะว่า
เอ อย่า น้ำเลิก เออ
เจ้าหกเส้นหนึงนี่พอพออันนี้นะ
มันจังแล้วไว้
หกเช่นก็จักเท่าใดแล้วนะจังหวะโอ้
พอปูนมันเบิดนี่ เส้นหกสิบพัน
เออ
จำเส้นน้อยเส้นห้าสิบ
อืม
เออเออคอยสิไปซื้อมา
เอาถามให้แล้ว เบิ่งอ่ะอ่าเบิ่งสินี่
แล้วก่อนนะอยากได้
อืม
ถือว่า เส้นหนึ่งหกสิบพันเนาะ
เอาเส้นหนึ่งหกสิบถามแล้วอันเล็กปอกอันนี้เฮานี่
เออเออ
ชาวาเล็กอันป้องอ้อย
คอยก็สิไปซื้อมาจะปูนแข็ง
ชาวาเล็กอันโตเทคานนั่นเส้นหนึ่งหกสิบห้าหรือว่าเส้นหนึ่งเจ็ดสิบ
อย่าถิ่มลูกแล้วนะหาตอนนี้เอาจานนะมาใส่ลูก
แล้วแต่น้อยใหญ่
โตกาบมันนะ
ห่วยชุมเจ้าไปงมเจ้าได้ผู้ละแสนละแสนแต่ละมื้อนี่ก็ห่วย
ไปหา แสนกว่าโอ้ย
บ่
แต่ไว้อยู่นั่นเนาะ
บุญทวีเนี่ยก็บ่ได้ได้นะบ่เอาน้ำผลได้ผลหายเงินนะโทรศัพท์แล้วก็หน้าจอกว่า
ฮะ เป็นได้ได
ลูกคนก็มันออกมาเลยจอในนั่น
ธรรมดา
ปิดไว้ซื่อๆเนี่ยนี่นะ
แล้วของ ฮ้อนน่ะฮ้อนก็นอนเล่นเกมหึมหึมหึมอยู่
เออ ปิดไว้ซื่อๆผลว่าอีแม่เฮานั่นสิไปหาเงินเอาเองเอาไปคันงมได้
เออเนี่ยใด
แม่จะไปขายให้
เนี่ยใดได้เงินนั่นหาโลด
แต่ว่าหอยนี่เป็นตาเขาเป็นตาซื้ออยู่แล้วมันหน่วยใหญ่เนาะ
โอ้ยเขาเห็นเขาแกมาโดด
เออ
เออย่านแต่ว่ามันบ่พอหั้นแหละบ่พอขาย
ผู้จ้องผู้จามหวานเอาเลยว่าคือขายหมวนแท้
เออ
ผมก็หน่วยรู้เริ่มอยู่
ขายหมวนก็หอนแมงซอดนะ
เออ
บ่แมงซอดเพราะว่ามุ้ยไผกินนี่แต่แกว่งหัว
เพราะว่าเขาสะออนหน่วยมันใหญ่
ได้ถ้วยอันนี้แล้วอามาดูละถ้วยอันดินหน่อยนะ
อืม
อ่า
ถ้วยอันนี้ได้สิบพันข่อยขายบ่ได้พอนะ
เออ
ข่อยใส่ถุงย่างถุงย่างไปเลย
เพราะว่าเจ้าเฮ็ดหลายเติบอยู่นี่เนาะ
เออเออ
เนี่ยเต็มถ้วยอันนี้เลยสิบพัน
ตัวนี้โอตัวตัวนี้ตอบโจทย์กว่าแมงจีช้อนเนาะ
อืม แม่นเพราะว่ามันหายากแน่เนาะ
แม่น
อ่าอ่าอ่าเอาดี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 
เออ เขาว่าโอ้ยลุดบ่ได้บ่บ่ได้แล้วเขาว่างมห้อยก็บ่ได้งมว่าหมุดเอาว่าเขาว่าโอ้ย
ข้อยหายากนะแม่
อืม
แต่ต้นเขาว่า
มัน
เอาผู้
เออมัน
หายากแน่
ชอบผู้ชามโอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดอีหยังมันก็ยากแน่แหละเฮ็ดได้ซะเนาะ
เออ
หน่อย
แม่น
ด่ามัน
แต่ว่าเพิ่นเอาหลายๆก็พอรุดก็รุดเนาะเพิ่น
แม่น
อืม
เอาหลาย
ยังว่าอยู่กำลัง
ขนาดทงก็อยู่
กำลังสิหายใจม่อนคิดว่าชุมเจ้าสิได้งานแล้วก็มีที่จ้างสินะบ่แล้วบัดโอ้
เออคอยก็คิดนั่นแหละ บ่ตาสิบ่หายว่ากับผวนหาห้อง แต่งอ่ะว่ะ
เออสำหรับเฮาน่ะเฮาบ่ได้ว่าหยัง
วักอะไรนะเออ
ย้านแต่ผู้เพิ่นหานะ
ดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ซีเรียสดอกสินะ
คันหน้าน่ะเฮ็ดได้ไปเฮ็ดได้ได้หน้าเฮาบ่ได้ไปอันแบบสิ
เอ่
เอาว่าไปหารับจ้างอันนี้ได้หน้านั่นแบบว่าช่วยให้ช่วยหน้านั่นได้แบบว่าของเฮาบ่ได้ไปอัน
อ คือบ่าวต้านั่น บ่าวต้านั่นบ่ได้ว่าโอ้ไปบ่ไปสิมาหาให้ผู้นั้นผู้นี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ
คอยว่ากูจะว่าบ่ตาสิเครียดแล้วเจ้า
มีแต่ว่า
มีแต่ผู้เพิ่นอันนั้นแหละ
อ่ามีแต่ว่าบัตร
เออเนี่ยมันเป็นเนี่ยมัน
มีแต่ว่าบัตรหน้าบัตรในทำไปบ่ไปให้บอกกันล่วงหน้าสินะแต่ว่าเฮามาบอกกันโจ้ๆแล้วสมมุติว่าเพิ่นเตรียมการไว้แล้วหยังกะ
แม่นเออ แม่น โยเตรียมแล้ว
และผู้เพิ่นผู้นั้นเพิ่นสิว่าสินะ
เออผู้ที่ว่าตัวบ่
เออ
นี่นี่ผู้ใหญ่ก็ตัวกัน
ยังว่าเห็นเอฟ
อย่าจับไปจับมา
ซีเห็นเอฟ ซี มิ่นมาหลายอยู่เบิ่งว่าเดี๋ยวไปถามเราก็คักก่อนเนาะอ่านึง
เพราะว่า
เห็น เอฟ ซีมิ่นใช่ชุมเจ้าหลายมันก็ก็บ่ได้ดีใจดอกพี่น้องเนาะมันก็ฟังเหตุผลกันก่อนที่นะมันเป็น
เราจะบ่ไปยัน
แม่น
จังไดเป็นจังไดเนาะคือ
เออ
เราเป็นคนไทยเราต้องมีบัตรกรมแรงงานล่ะว่าเพราะว่า
ถ้าว่าเราเว้าลาวยังพอตีเนียนเป็นคนลาวเนาะ
คือ อ่า
เออเราเพราะว่าบ่เป็น
คือมื้อนั้นนั่น คือมื้อนั้นก็สิบ่ได้ซีเรียสนั่นเพราะว่าถามทั้งเจ้าถามทั้งอ้ายก็แบบว่าไปได้สำบายสำบายโอ้คักเลยว่าซั่นอ่าไปได้สำบายบ่มี
ว่า
แล้วแล้วหมดไปแล้วแม่
หยัง ถูกต้องทุกอย่าง
คอยนี่แหละว่า
ก็ยังอ่ะ
เอาแล้วว่าเจ้าคือเอาเป็นว่าบ่ตามือ
อ่า เออคักเลยคักเลยห่วยมันก็เออเนาะแล้วแต่เจ้าของแล้วเนาะว่า
คือสิไปเฮ็ด <laughs>
เราก็มักแล้วเห็นเวียกแล้วเราดู
เออ เออเออเออ
เราแจ้งจนว่าโอ้ยมันดุแล้วมันบ่ได้ยากเราบ่ได้นี่
อืม
อืม
คันว่าขึ้นน้ำเราก็ขึ้นผู้เดียวคันบักอันนั้นยังบ่มาอัน
พอแล้ว
ผู้ขึ้นน้ำกันนี่
อืมกินแล้วแหละกินจนอิ่มแหละ
เราก็บ่ได้อิ่มใจ
อืม
เออแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้แบกติ
กินแล้วมันอิ่มแล้วแหละ ฮะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้แบกซะก่อนติ
ไอ้แบกเนี่ย
เอาแบกน้ำและเพิ่นให้โจะซะก่อนเนาะ
แบก ยกด้วยแบกด้วย
แม่น ก็เฮ็ดหมดนั่นแหละเพิ่นว่าเอาบ่ให้ท่าบ่ท่าผู้นั้นมาบ่อะไรแล้วก็ขึ้นผู้เดียวแล้วลูก
เออ อ่า
อืม
อ่าอ่า
แจ้งมาแล้วก็หกโมงก็ขึ้นใส่รถแล้วนะ
อ่าไปเนาะเอ็ด
เรามักเฮ็ดมักอะไรแล้วก็บ่ได้นิ่งใช่ได้เออ
อืมอืม
อืม
ผู้นั้นมาแล้วออกเลย
อืมอืมอืม
เต็มรถแล้วก็ไปไปส่งน้ำน่ะบัดนี้เราก็ว่าความไทยไปเลยเลยแหละไปหา
จักจัก
เนี่ยเราเป็นคน
ส่งตามบ้าน
จักจักหน่อยจักหน่อยแดดอ่อนๆพากันไปงมอีกเด้อ
ไทยเนาะ
โอ้ยจะไปงมนี่จะได้บ่มีรถมันสิไปได้
เอาชุมเจ้าไปใช่สวาน
เอาขอไปนำเขามือบ่แล้วเขามาสู่มือนี้ก็ยอม
เอออ่าอ่า
คือว่าไกลเติบเนาะ
โอ้ยกันสิไปสิไปจำนี่กับผู้ใดเจ็ดโมงก็ไปแล้วแหละวานนี่ก็
ไกลเติบงานน้ำตาลกะ
โอ้ยใกล้เลย
อืม
ย่างบ่ฮอดแล้วคันฮอดนี่โอ้ยไป
เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ห้ามเพิ่นบ่ได้หยังบ่
บ่เพิ่นปล่อยหากินอย่างงมอยก็งมไปเห็นไป
เออไผอยู่ ไผอยู่เพิ่นบ่ห้ามบ่
เออน้องน้องใหญ่เนาะน้องเนาะ
โอ้ยน้องตามชวนอ้อยอันโรงงานได้เอออยู่ใช้ก็มีหมด
เออ แต่ว่ามันกินอ้อยนี่นะเบิ่งเนาะเนาะป๊อ
เยอะเลยจะกินอ้อยจะกินมัน
หกสมือกันเลยเด้
แม่นอ้วนๆ
มีแน่ได้ มันมีแน่ในน้องน่ะมี
เออ
ปิงเด้บ่มีบ่เป็นปิงเป็นหยัง
โอ้ยบ่มีในใดว่าเนี่ยขอได้จับแล้วขอจามโต
ป้าโธ่เนาะบ่ไหวน้ำปิงนะเฮาย้าน
อ่าปิงระวังนะอย่ามันเข้าหูเข้าหยังเด้
บ่ไหวน้ำปิงอะนะ อ่า
อันตรายอยู่
บ่ไหวมันปีละ
ฮะ
อะไรกินน้อย
บัดน้องบุญทวีไปใช้น้องบุญทวี
ไปลิ้นเที่ยงพี่น้องพวกอยู่ลุง
เออ
เออน้องบุญทวีเพิ่นบ่อยู่เออเออเอาเอาถือว่าโอเคเข้าใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวเลยแม่จุ
อ่าฮู้แล้วสาเหตุที่ว่า
เอฟ ซี หลายคนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็คาใจเลยเนาะ
แม่นฮู้แล้วสาเหตุที่เราบ่ไปเราบ่มีบัตรกรมแรงงานเราอะ
เพิ่นสิ เพิ่นสิว่าทั้งเอื้อยเพิ่นกับอ้ายนี่คิดตัวว่าแล้วว่าสิไปบ่ไปว่าแล้ว
โย จะหน่อยเพราะว่าโอ้ยชุด
อืม
เออ
เจ้าพอคือผัดมาเพราะว่าบ่มีอันนี้โอ้ยก็ตายแล้วก็กระยะ
เออ วันนี้ก็เลยมาฟัง
เอ้า
โอ้ยแห้ง
เหตุผล
เพิ่
มอยะ
เพิ่น
นถามทุกอย่างเลยเด้เพิ่นถามเพิ่นลมรายละเอียดเด้ว่าเนาะจุมเจ้าว่าไปได้เพิ่นก็สิมีปัญหาหยังของเพิ่นว่าจุม
เออ
อืม
เจ้าบ่มีเออเพิ่นสิฮู้บ่จ้ะเนาะจุม
ว่าถูกต้อง
บ้านนี้พอคือ
เจ้าว่ามีเพิ่นก็ว่ามีแล้ว
คืออันชวาดเนาะหัวบัตรกรมแรงงานพาสปอร์ตนะมีว่ะเพราะว่าคอยว่า
เออ
ไปบ่ได้แล้วบ่าวต้ามาจากบอกแล้วอะ
เอาน่ะบ่ตามาจังบอกเราบัดนัดเขาวันพุธเนาะ เออพอก็มาลีแล้ววานนี่ขึ้นมาแล้วจังว่าโทรถามเจ้านะ
อามาแพ้นั่นล่ะแม่อยากขึ้นมือ
ตาเพิ่นก็ฟ้าวมาแต่เช้าเลย
อ่าแล้วก็มาฮอดบ้านนะแพกเอาสัตว์เขาหันแล้วในเมื่อเพิ่นบ่ไปก็ยาแล้วว่ะ
อืม
อ่ายังแต่พระเอกนมบัดนี้เดี๋ยวสิถามพระเอกนมเพิ่นไปบ่นั่นก็จะได้
เออพระเอกนกไปบ่เอาแล้วเพียไปเป็นเด็กขวัดอยู่ตลอด
โอ้เพิ่นก็สิไปเฮ็ดเวียกที่บ่อนเดียว
อืม ไปนั่นก็อยากไปอยู่
อืม
พอได้อ่า
ได้เวียกได้งานเฮ็ดเนาะ
จังใดพอได้อยู่ได้กินนี่แหละพี่น้องเนาะเว้าง่าย
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่าแหละ
อืม ลาวผัดเป็นคนลาวคอยผัดคันคอยไปได้ผัดพัวผัดบ่ได้ไปผัดเล่าเพราะว่าเจ้า
ๆแม่น เออเออ
ไปไปอีต้นหัวเห็ดผู้เดียว
เออมันก็
คอยนี่ก็ได้แล้วคอยไปใช้ก็ได้หมด
มันก็บ่อยากเหมาะปานใดเจ้าเป็นผู้หญิงเขาเว้าตรงๆโลดแล้วก็ไปผู้เดียวเนาะมันจะแบบ
เออ ผู้หญิงคันผู้ชายใครเลย
มันอยู่ไกลบัดนี้เนาะ
อ่าแม่นอยู่
เออคอยนะ
มันบ่แม่นใกล้
ไกล
คันงานบ้านเพียนะคอยเห็ดได้
อืมบ่อยากเหมาะปานใดอยู่
หนึ่งมาครอบอยู่ครอบเป็นครอบเป็นครัวเนาะ
เออเออเออเอาเอาพากันกินข้าวซะเนาะเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งบอลเพิ่นไว้ปูนไว้ไทยกันเนาะสบายดีสบายดี
กินข้าวซะพี่น้องเอ้ย สบายดี
เออสบายดี
อ่า
พี่น้องเอ้ย
คักกะลีนี่
เอาอ่า
พากันเอ้ยหากินไปงุ้มอีกเด้อ
เออ
ลิ้นน้ำยังลิ้นได้
เอาของฝากน้ำเอื้อยไป
อ่าไปไปเอาของฝากน้ำชาวแวตาไป
เนี่ยแล้ว
ผู้ใดจะไปเอาผู้ใดจะไปเอาไปเอาน้ำเอื้อยแวตาไป
คือว่าตั้งแต่เพิ่นก่อเพิ่นตั้งเสายังบ่ทันได้มาเบิ่งอีกเทื่อเนาะมาขอมาเบิ่งก่อน
แม่ คือดินนี่ก็เพิ่นว่าเพิ่นสิ สะถมรอบนี่บัดนี้แต่ว่าก่อนที่ชะเอาเข้าให้มันสวดๆคือบ่ตาว่าแหละเพราะว่า
ปูนยังบ่ได้เต็มได้นี่เนาะ
โอ้ยฝนตกแข่งก็ยุบแหละ แม่นแด้ตอนนี้มันยังบ่ถึงน้ำ
แต่ว่าอ่าได้ถามเพิ่นวางแผนได้ไปเฮ็ดจักห้อง
สามที่ก่อสามห้อง
สามห้องไปเลยเรียนเลย
แม่นก่อสามห้อง
พี่น้องเอ้ย
บ่ตาน่ะให้ใส่จนถึงคานมันนี่เพื่อฝนตกแล้วให้มันยุบลงให้มันเออ
พอดีเลยคำว่าเราใส่สวดนะ
มันยุบอยู่แล้วนี่ฮะ
ตัวบล็อกก็ยังอยู่เนาะ
บล็อกก็ยังแล้วก็
เหลือแต่เล็ก
ปูนก็ยังบ่พอแต่เหล็ก นี่แหละจังว่าเราตะกี้เราว่าเราอยากหาเงินพอได้ซื้อเหล็ก เออพอได้ซื้อเหล็กวันนี้
มันยากตรงที่ว่าเรามันบ่มีบัตรแรงงาน
แม่นมัน
เฮ็ดเวียกบ่ได้
วันนี้ผิดแผนบาดนี้ อยู่เนาะ คงเว้ามั่นใจคักเลยว่าโอเคไปได้บ่มีปัญหาหยังคือ
ก่อเองเลยนี่เนาะบ่ได้
คือกระถามเราในคลิปมาแหละพี่น้องเนาะแล้วก็ เรา ออกแต่บอลแบกน้ำแบกในเราก็ว่ามันเงินเดือนหน่อยมันบ่คุ้มนั่นก็ได้เนาะก็บ่ได้เว้าเรื่องบัตรนะ
แต่อ่าเพิ่น ตั้งเสาขึ้นมาเนาะ
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะอ่าในเมื่อเฮานี่เฮาก็ต้อง ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันจังสะดวกพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้อง อ่านี่มันมีปัญหามันยาก ก็คือบ่ต้านี่บ่ได้ฮู้นะพี่น้องเนาะคงบอกว่ามีบ่งานเอออ่าก็เห็นเพิ่นติดป้ายติดหยังนี่ก็แนะนำไปเนาะอยากไปก็ไปบ่จักบ่นไปก็เดี๋ยวสิ อ่าไปบอกพาไปก็ได้ว่าซั่นนะ เอาก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยมันมีปัญหาอย่างมันยากเนาะ อ่านี่เอา ฮู้ก่อนแล้วก็ดีอ่ามีแต่ว่าเอาเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าละจังใดสิได้สิมีก็เอาให้เพิ่นหาเพิ่นสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางบ่อต้าเองก็ ถ้าสิชดสิช่วยเท่าที่อันนี้ก็บ่มีคือกันเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ บ่ได้มอบหน้าที่บ่ได้มอบงานให้ซี้นะถ้ามีก็บ่ติบ่ว่าดอกทางบ่ต้าเองก็ได้เนาะมีแต่ว่าจังใดก็ ขอบมุกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบมุกขอบใจทุกกำลังแห่งใจที่มิ่นที่เตือนเข้ามาที่ชมกันเข้ามาเนาะอ่าแลกความคิดความเห็นพี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็ได้อ่านเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อที่เป็นกำลังแห่งใจให้พี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้อง